สวัสดีครับ คุณเป็นคนที่อยากจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง โดยที่ใช้เงินลงทุนน้อยนิดใช่ไหมครับ คุณอยากจะมีรายได้พิเศษ โดยที่ใช้เวลาของคุณให้น้อยที่สุดใช่ไหมครับ คุณโชคดีแล้วครับ เพราะวันนี้ผมมีสัมมนารวยลัดด้วยคอนโด ที่ผมจะถ่ายทอดวิชาและความรู้ประสบการณ์ที่ผมมีในการลงทุนคอนโดปล่อยเช่ามากกว่า 200 ล้านบาทด้วยกัน ในสัมมนานี้คุณจะได้เรียนรู้ mindset ดีๆ ในการเป็นนักลงทุนมืออาชีพ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการเลือกระหว่างคอนโดที่น่าลงทุน และคอนโดที่ไม่น่าลงทุน และคุณจะสามารถซื้อคอนโดปล่อยเช่าได้อย่างสบายครับ หลังจากที่คุณเรียนรู้กระบวนการทั้งหมดนี้แล้ว คุณจะสามารถลงมือทำจริงและเห็นผลทำให้ชีวิตของคุณได้มีแต่ความสุขทำให้รายได้ของคุณเพิ่มพูนให้มากมายมากขึ้น โดยที่ใช้เวลาของคุณให้น้อยที่สุด คุณจะเป็นเสือนอนกิน และให้เงินทำงานให้คุณได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ถ้าคุณสนใจสามารถลงทะเบียนได้อย่างข้างล่างนี้ครับ สัมมนานี้ผมมีความตั้งใจให้ทุกๆคนที่เข้าร่วมสัมมนานั้นมีประสิทธิภาพประสิทธิผลจริงๆ ดังนั้นผมเลยจำกัดจำนวนที่นั่งครับ ผมสนับสนุนคนที่ลงมือทำครับ ดังนั้น 5 คนแรกที่ลงทะเบียน ผมมีหนังสือรวยลัดด้วยคอนโดมาแจกกันครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ผมได้ถ่ายทอดประสบการณ์ และความรู้ลงไปในหนังสือเล่มนี้หมดแล้วครับ คนที่อ่านผมมีความตั้งใจว่าเขาจะสามารถลงทุนคอนโดปล่อยเช่าได้อย่างสบายครับ ด้วยการทำตามขั้นตอนในหนังสือเล่มนี้ ดังนั้นผมเชิญชวนให้ทุกคนลงมือทำกันครับ คลิกลงทะเบียนข้างล่างนี้เพื่อมาจอยสัมมนาครับ ขอบคุณครับ